ก้อยอรัชพรฟาดดราม่าคนรุมด่ากักนิกกี้ไม่ยอมคืนไนล่าลั่นขอพื้นที่บริสุทธิ์ให้น้องหมา แม้ว่าจะเลิกรากันไปแล้ว แต่อดีตคู่รักอย่างนิกกี้ณฉัตรและก้อยอรัชพร ก็ตัดสินใจช่วยกันดูแลน้องหมาไนล่า เหมือนเดิมเพราะรักและผูกพันเหมือนลูกคนหนึ่ง แต่ไม่วายจอดดราม่าคนมาว่าสาวก้อยกักความสัมพันธ์นิกกี้ไม่ยอมคืนน้องหมาไปทั้งที่เลิกกันไปแล้ว ล่าสุดวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน หกหก มีโอกาสเจอดาราสาวก้อยที่มาร่วมงาน Knock Knock Fair ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เจ้าตัวได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นดังกล่าว ดราม่าเรื่องน้องหมาที่หลายคนมองว่ายังไปเจอ นิกกี้ ถูกตีความไปเองโดยที่ยังไม่ได้ฟังเรา อ๋อจริงๆมันเป็นเรื่องที่ก้อยคุยกับพี่นิกกี้ชัดเจนตั้งแต่วันที่เราตัดสินใจแยกกันไปใช้ชีวิตของตอวัวเองคิดว่าไม่ได้ดราม่าอะไรก้อยคิดว่ามันเป็นเรื่องปัจเจกมาก บางคนอาจจะมองว่าความสัมพันธ์ยื้อยุงแต่ก้อยกับพี่นิกกี้ได้คุยกันชัดเจนมากๆแล้วว่านี่คือทางร่วมและการตัดสินใจร่วมกัน อย่างที่บอกคือก้อยไม่ได้เลี้ยงน้องหมาตัวหนึ่งแบบหมา ก้อยเลี้ยงเขาแบบลูกและเราทั้งคู่ต่างมีความสุขที่ให้เขาได้อยู่กับเราทั้งคู่ ถึงแม้ผ่านวันที่ดราม่ามาก็ยังได้คุยกันว่า เราก็เดินต่อทางนี้แหละ เพราะนี่คือเส้นทางที่เราทั้งคู่ตัดสินใจแล้ว เราทั้งคู่ทำใจแล้วว่าต้องมีเรื่องทำนองนี้ออกมา ใช่ใช่เราเลือกสิ่งที่เรารักเป็นที่ตั้ง นั่นคือไนล่า อาจจะมีคนที่ไม่ได้เข้าใจในความสัมพันธ์ของเราซึ่งนั่นก็ไม่เป็นไร พอเกิดดราม่าเรามาคุยกันมันก็ยังเป็นในรูปแบบเดิม มันคือสิ่งที่เราตัดสินใจกันถึงความรักที่เรามีต่อน้อง มันก็เลยไม่ได้มีอะไรที่จะต้องเปลี่ยนแปลงไป แต่ก็เข้าใจได้ว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถเข้าใจในความสัมพันธ์แบบนี้ แต่ละคนก็มีแนวทางที่ไม่เหมือนกัน ก็เข้าใจได้ค่ะ จริงๆมันกระทบไหมกับคอมเมนต์ด้านลบที่มาวิจารณ์เรา ตอนนั้นที่หนูเลือกที่จะพูดออกไป เพราะปกติคอมเมนต์ด้านลบมันมีมาเรื่อยๆอยู่แล้ว แต่ทีนี้มันจะมี ไอ จี ของน้องหมาซึ่งสำหรับหนูมันเป็น ไอ จี บริสุทธิ์ น้องหมาก็วิ่งเล่นทุกวันก็จะมีคนเข้ามารุมใส่ลบๆแต่ก็คือรุมด่าหนูแหละส่วนใหญ่ แต่มาลงในช่อง ไอ จี นี้คือพลังลบในชีวิตมันมาเรื่อยๆอยู่แล้ว แต่เรารู้สึกว่าพื้นที่นี้มันเป็นพลังบวกของเรา มันเหมือนไปโดนเส้นเราจริงๆ พลังงานลบเข้ามาในชีวิตหนูมันไม่น้อยอยู่แล้ว แต่ณเส้นนั้นมันคือพลังบวกของหนูเราก็เลยเอาซะเลย เป็นแค่โมเมนต์เดียวแค่พอผ่านโมเมนต์นั้นมันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ หนูคือคนที่เข้าใจได้ว่าหนูทำสิ่งนี้เพื่ออะไร ทำไปทำไมถ้าคนที่เรารู้จักเรารัก เราเคยคุยสิ่งนี้ไปแล้วมันก็ตามนั้น หนียังไงก็ไม่พ้น ทุกคนแหละไม่ใช่แค่ก้อยไม่ใช่แค่คนที่อยู่ในวงการ ทุกคนไม่สามารถทำให้ใครเข้าใจเราได้เสมออยู่แล้ว ตอนนั้นมันองค์ประธานไง มันคือความน่ารักแต่ก็มีมาแบบแน่นๆแน่นเดียวไม่พอแน่นไม่หยุดเราก็เลยคิดในหัวว่าหรือเขาต้องการ การสื่อสารบางอย่างจากเราก็เลยสื่อสารบางอย่างกลับไป แต่เราสื่อสารสิ่งนั้นไปก็ไม่ได้ช่วยอยู่ดี เราไม่สามารถทำให้เขาเข้าใจได้ก็โนพอยอยู่ดี แต่ก็อาจจะทำให้บางคนเข้าใจมากขึ้น เราทั้งคู่มองข้ามดราม่าโหเราเจอกันมาไม่น้อยอะทั้งหนูทั้งพี่นิกกี้ ยิ่งผ่านมาเราก็ยิ่งได้รู้ว่าพื้นที่ไหนคือพื้นที่ที่เรารัก พื้นที่ไหนที่เราหวังดีต่อกันเราคิดดี คิดทุกอย่างบวกแล้วเราเลือกแล้วว่ามันคือการตัดสินใจของเรามันก็แค่นั้นเอง